กูใจครัวมึงมึง พูดอย่างนี้เลยกูเดินกลับ ขี่รถกลับเลย
ซุปหน่อไม้จ้า ข้าวเหนียวร้อนร้อน ผักแพรวแซ่บแซ่บแกล้มกับสี่สิบ
อะตมง
แกล้มกับออมสิน
มึง
หน้าปูด
ไปดู
อ่ะหนูหน้าปูดนะ
ไปดูคลิปวิดีโอให้หน่อย
อ่ะหนูหน้าปูดนะอ่ะหนูไม่ใช่แบบว่าแม่นะ
ดูคลิปวิดีโอหน่อย ในวิดีโอ
ฉัน
เปิดให้ดูหน่อย
เดี๋ยว ออมสิน
ไปไปเปิดดูในวิดีโอก่อน มันกินมันกินเหล้าจนเมา กินแล้วกล้าหงายท้องเลย
ดี ให้ลูกกูกินเหล้านี่ ซุปหน่อไม้ครับ มาดื้อกินข้าวเช้า
งู อะไรงูจีบเกรงไอ้ อบ
ข้าวเหนียว
อนุกินเหล้าขาวด้วย
ผักแพรว
เด็กตีลกานอนหงายท้อง
ไอออมสินมันยอนอ่ะมันไม่ได้ไปวัดอนุมันได้ไปวัดอ่ะแม่นะ
เขาไม่ให้เขาไปนะ
อ่ะแม่ไม่ให้หนูไปหนูงอนนะ
พ่อว่าจะไปแล้ว
ไปบ้านแกะหรือเปล่าไปบ้านแกะไหม